นี่คือเพลงที่ 5 บนเวที The Winner Is แล้วนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปฟังเพลงที่ 5 ของพวกเขานะครับผม นี่คือเพลงดินแดนแห่งความรัก Two Tone ครับ
คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น
คงมีความหมายใดซ่อนอยู่ในการรอคอยได้แสนนาน คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ
ข้ามขอบฟ้าเป็นน้ำหรือคุณเขาทะเลทราย ไกลเท่าไรจะไปให้ถึง จะขอคำว่ารักทุกคำที่ฉันได้เคยเอ่ย จะขอมันคืนจากใครที่เคยผ่านเข้ามา จะขอรวมคำว่ารักเหล่านี้ทวีความหมายและคุณค่า
จะเข้ามามอบไว้เธอผู้เดียว คงจะมีรักจริงรออยู่
ที่ดินแดนใดสักแห่ง
ยอดเยี่ยมมากครับ เป็นเด็กๆที่ร้องเพลงได้เพราะแล้วก็สะอาดมากๆเลยนะครับ เอาละครับ มาฟังเพลงของคุณอันกันบ้าง เพลงนี้เข้ากับบรรยากาศมากๆเลยนะครับสัญญาหน้าฝนเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อุ้ยฝนตกฝนตก ฟ้าในคืนฝนช่ำคงนึกคำต่อคำสัญญา ฝนหล่นเทร่วงมาสายลมพัดพายิ่งร้อนร้อนใจ ไหนว่าไปแล้วกลับหน้าฝนใครเป็นคนสัญญาเอาไว้ทิ้งให้รอทุกทนเท่าไร คนอย่างนี้ก็มี มองเห็น ควายตัวผู้ตัวเมีย คลอเคลีย แล้วให้คิดอิจฉา เป็นควายมันไม่มีปัญญา ปัญหาเลยไม่มี ได้แต่หวังหวังหวังว่าสักวันหนึ่งถึงได้คอยคอยคอยเธออยู่อย่างนี้แล้วมันหลอกหลอกหลอกให้ฉันตายใจ ลือไปทั้งตำบลเอาว่าไงถ้าฉันมีเงินทองมากมายหลายหมื่นคงไม่ยืนรอเธอจนฝนล้นฟ้าฉันจะจ้างเครื่องบินวานฝนลงมา ต่อสัญญาฝน ที
<laughs> ถอนหายใจทำไมล่ะ สวยเพื่อชีวิตมาก ๆ เลยนะครับ เอาละครับ 101 โหวตบน W ครับ คุณอยากให้ใครเข้าใกล้เงิน 10 ล้านบาทมากขึ้น เชิญโหวตครับ คิดดีๆนะใจลึกๆ เราได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว มีสติ เอาละครับ 101 คนบน W ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วละครับ ขอดูคะแนนครับ คะแนนกลางๆนะครับ 70 ต่อ 31 นะครับ ผมขอดูเงินครับ ข้อเสนอของ The Winner Is นะครับ เงินสด 500,000 บาทจากไทยประกันชีวิตนะครับ ผมมั่นใจว่าเงินก้อนนี้ ใครๆก็อยากได้ แต่คุณอยากได้มันหรือเปล่า คุณอันครับ
ค่ะ
10 ล้าน
ยังไงคะพี่อ้น
หรือ 500,000 ครับ
โดพี่อ้นคะหนูเสียค่ารถไป ศาลเจ้ามาทุกเส้นไหว้นะคะพี่เยอะค่ะพี่
คุณเป็นคนเล่นของใช่ไหม
เล่นของค่ะ
งั้นพ่อหมอของคุณมีคำแนะนำสำหรับคู่ต่อสู้คุณไหมครับ
ยังไงคะ หนูพูดไม่ได้จริงๆกับน้องหนูแบบแข่งกับน้องแล้วแบบ หนูถ้าเกิดว่าพี่ไม่ได้กดตังค์แม่คะเลี้ยงหนูด้วยนะคะ
<laughs> คิดดีๆนะครับ Two Tone ครับ
ค่ะ
ยังอยากจะไปต่อบนเวที The Winner Is หรือเปล่า
ยังอยากไปต่อค่ะ แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าคณะกรรมการทุกคนเนี่ยน่าจะให้โอกาสพวกหนู แล้วก็ถ้าเกิดพี่อันจะช่วยปราณีให้โอกาสพวกหนูก็จะเป็นพระคุณมากเลยค่ะ
ยังไงคะ อ๋อ
<laughs> เด็กๆคู่นี้นะ ใสๆนะใสๆเอาละครับคิดให้ดีนะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อตัวเองนะครับ ถ้าคุณไม่กดเงินก้อนนี้ผมจะกดแล้วกลับบ้านนะครับ ก็ผมอยากได้ตั้ง500,000นะใครก็อยากได้นั้นแหละ คิดให้ดีนะครับผมจะเริ่มนับถอยหลังแล้วนะ3 2คุณอันรับข้อเสนอของ The Winner Is ครับนั่นแปลว่า Two Tone คือผู้ชนะในรอบนี้นะครับ 500,000 บาทเป็นของคุณอันนะครับ
Oh my god
เดี๋ยวจะมาดูว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณอันถูกหรือผิด พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
101 คนบน W ครับคุณเลือกใครครับ ชูทอน ทุกคนมีความสุขนะครับเอาล่ะชูทอนจะได้ผ่านสู่รอบต่อไปและขอบคุณคุณอันอีกครั้งหนึ่งครับเชิญครับ ทุกคนรอด้านล่างเลยครับ